ค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งนวลอุตรโสนะคะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวชยาภรณ์ ชาวนามนค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสอนใน สาม หัวข้อนะคะ หัวข้อที่ หนึ่ง จะเป็นโครงสร้างและส่วนประกอบของสัตว์ สอง ก็จะเป็นเนื้อเยื่อสัตว์ ส่วนในหัวข้อที่ สาม ก็จะเป็นการเจริญเติบโตของสัตว์ค่ะ
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ค่ะ นักเรียนเคยเห็นไหมคะว่าลูกไก่ฟักออกมาจากไข่เล็กๆ แล้วโตขึ้นกลายเป็นแม่ไก่ หรือหนอนตัวเล็กๆ ที่กลายมาเป็นผีเสื้อสวยๆ ทั้งหมดนี้คือกระบวนการเจริญเติบโตของสัตว์ นักเรียนจะเห็นได้ว่าจากลูกไก่นะคะที่ฟักออกมาเป็นไข่ จากไข่ก็จะกลายเป็นแม่ไก่ หรือหนอนตัวเล็กๆนะคะ ก็จะกลายเป็นผีเสื้อตัวสวยๆ ทั้งหมดนี้คือกระบวนการการเจริญเติบโตและการเปลี่ยนแปลง ทางร่างกายจนไปสู่การโตเต็มวัยนะคะ วันนี้นะคะเรามาศึกษากันว่าการเจริญเติบโตของสัตว์เกิดขึ้นได้อย่างไร และสัตว์แต่ละชนิดมีวิธีการเปลี่ยนแปลง ต่างกันอย่างไรบ้าง การเจริญเติบโตของสัตว์นะคะ ประกอบไปด้วยสี่กระบวนการ คือ หนึ่ง การแบ่งเซลล์ การเพิ่มเซลล์ และจำนวนของการเจริญเติบโตของเอมบริโอ และการขยายของเซลล์ ค่ะ สาม การเจริญเติบโต ของเซลล์นะคะทำหน้าที่เฉพาะ แล้วก็ สี่นะคะ ก็คือการรวบรวมกลุ่มของเซลล์เพื่อสร้างเนื้อเยื่อและอวัยวะนั่นเองค่ะ วัฏจักรของสัตว์นะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็นสองแบบก็คือ หนึ่ง วัฏจักรชีวะของสัตว์ ที่ออกลูกเป็นไข่ ตัวอย่างเช่นปลาและกบค่ะ สอง วัฏจักร วัฏจักรชีวิตของสัตว์ ออกลูกมาเป็นตัวเช่น สุนัขแกะ เป็นต้นค่ะ ค่ะ การเจริญเติบโตนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นย่อยๆแบบนี้นะคะ ก็คือ อ่า การ การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงก็จะสามารถ เป็น แอมโพรเจนิส นะคะ ก็จะเกิดเป็นรูปร่างโครงสร้างที่แน่นอนของสัตว์แต่ละสปีชีส์นั่นเองค่ะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงสภาพนะคะ ก็จะแบ่งออกมาเป็น เซลล์มีลักษณะเฉพาะเพื่อทำหน้าที่เฉพาะค่ะ แล้วก็เป็นการแบ่งเซลล์นะคะ ก็จะแบ่งย่อยออกมาอีกก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนเซลล์นั่นเองค่ะ ค่ะ การเจริญเติบโตของสัตว์นะคะ การเจริญเติบโต ขนาดใหญ่ขึ้นเพิ่มจำนวนขนาดเซลล์ การพัฒนานะคะ การเปลี่ยนแปลงรูปร่างโครงสร้างทำหน้าที่ต่างๆ สำคัญต่อการสืบพันธุ์ และการอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ ค่ะ การเจริญเติบโตก็คือการเพิ่มจำนวนของขนาดเซลล์นะคะ แล้วก็การพัฒนานะคะจะจัดอยู่ในรูปแบบเซลล์อวัยวะและระบบของสิ่งมีชีวิตสมบูรณ์ค่ะ ตัวอย่างเช่น ตัวอ่อนกบลูกอ๊อด กบเต็มวัยค่ะ
รวมเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้กับเพศเมียรวมกันก็จะเป็นไซโกต เมื่ออสุจิผสมกับไข่ก็จะได้ไซโกต จุดเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ ความแตกต่างก็จะมีการสืบพันธุ์แบบภายนอกก็จะเป็น external จะเป็นในสัตว์ในส่วนของปลา กบ ก็คือการปล่อยเซลล์สืบพันธุ์ลงน้ำ มีโอกาสในการรอดต่ำ ส่วนการสืบพันธุ์ภายในก็จะเป็น internal ก็คืออยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ผสมในร่างกายแม่มีโอกาสรอดสูงกว่านั่นเอง ขั้นตอนการพัฒนาเริ่มแรก หนึ่ง การปฏิสนธิก็คือสเปิร์มกับไข่ผสมกันจะได้ไซโกต สอง การแบ่งเซลล์ เกิดตัวอ่อนระยะแรก สาม การก่อชั้นเนื้อ ก็จะมีเอ็กโตเดิร์ม มีโซเดิร์ม แล้วก็เอนโดเดิร์ม สี่ ก็จะเป็นการเริ่มสร้างอวัยวะ ต่อไปก็จะเป็นระยะตัวอ่อน ก็ ก็จะมีการ หนึ่ง แบ่งตัวเร็ว ไม่เพิ่มขนาด สอง คล้ายลูกบอลกลวง สาม เริ่มเห็นความแตกต่าง สี่ ผิวหนังและระบบประสาทเริ่มสร้างแล้ว ห้า จะเป็นกล้ามเนื้อ กระดูก และระบบเลือด หก จะเป็นระบบย่อยอาหารและระบบหายใจ ส่วนเจ็ดก็คืออวัยวะต่างๆเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนั่นเอง
ค่ะ การพัฒนาหลังคลอดหรือหลังฟักนะคะ การเจริญเติบโตต่อเนื่องนะคะ มนุษย์นะคะ นกก็จะเกิดมามีลักษณะคล้ายตัวเต็มวัยแต่เล็กกว่านะคะ และการเปลี่ยนแปลงรูปร่างก็คือกบแมลงผีเสื้อนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะ พันธุกรรมนะคะ ควบคุมศักยภาพ เช่น ขนาดตัว อายุขัย ฮอร์โมน ค่ะ สิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะเป็น อุณหภูมิ แสง น้ำ อาหารก็จะเป็นโปรตีน แร่ธาตุ มีผลโดยตรงต่อการสร้างเซลล์และเอนไซม์นั่นเองค่ะ
ตัวอย่างก็จะเป็นการเจริญเติบโตของกบตามภาพ ก็จะมีระยะต่างๆ ระยะแรกก็คือ คลีเวจ ก็คือไซโกตแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสอย่างรวดเร็ว ได้เอ็มบริโอที่มีจำนวนเซลล์เพิ่มขึ้นโดยแต่ละเซลล์จะมีลักษณะเล็กลง เซลล์ของเอ็มบริโอมีการจัดเรียงตัวเป็นชั้นอยู่รอบนอก ตรงกลางเป็นช่องว่างที่มีของเหลวบรรจุอยู่เรียกช่องนี้ว่า บลาสโทซิล ระยะแกสตรูเลชัน เซลล์ของบลาสคูลามีการเคลื่อนที่และจัดเรียงเป็นชั้นแกรมเลเยอร์จำนวน สาม ชั้น เซลล์ชั้นนอกคือ เอ็กโทเดิร์ม ก็คือสีน้ำเงิน ชั้นหนังกำพร้าของผิวหนัง เซลล์เยื่อบุผิวในปากและทวารหนัก ระบบประสาท ส่วนของกระจกตาและเลนส์ตา เซลล์รับความรู้สึกในผิวหนัง กลุ่มเซลล์ชั้นกลางคือ เมโซเดิร์ม ก็คือสีแดงนะคะ ระบบโครงกระดูกและกล้ามเนื้อ ระบบหมุนเวียนเลือด ระบบขับถ่าย ระบบสืบพันธุ์ ยกเว้นเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เยื่อบุช่องต่างๆในร่างกาย กลุ่มเซลล์ชั้นในคือ เอนโดเดิร์ม ก็คือสีเหลือง เซลล์ผิวในระบบทางเดินอาหารและระบบทางเดินหายใจ ตับ ตับอ่อน ต่อมไทรอยด์และต่อมพาราไทรอยด์ และต่อมไทมัส และระบบสืบพันธุ์นั่นเองค่ะ ระยะออร์แกโนเจเนซิส กลุ่มเซลล์ของเอมบริโอทั้งสามชั้น มีการพัฒนาไปเป็นอวัยวะต่างๆ อย่างเฉพาะในระบบต่างๆของร่างกาย โดยหนึ่งอวัยวะอาจประกอบด้วยการจัดเรียงตัวของเนื้อเยื่อมากกว่าหนึ่งชั้น ในส่วนของระยะเมทามอร์โฟซิส ลูกอ๊อดจะมีการเจริญเติบโตระยะหลังเอมบริโอ โดยเปลี่ยนแปลงรูปร่างจนกระทั่งมีลักษณะเหมือนกับตัวเต็มวัย และนี่ก็คือภาพตัวอย่างการเจริญเติบโตของกบนั่นเองค่ะ
วัยวะบางส่วนนั้นไม่หายไป แต่กลับย้อนคืนมาแทน เมื่อ หนึ่งร้อย ปีที่แล้ว ฟาเบลล่าซึ่งเป็นกระดูกเล็กๆที่อยู่หลังหัวเข่า ถูกพบในมนุษย์กว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยนักวิทยาศาสตร์คาดว่ามันน่าจะหายไปในไม่ช้านี้ แต่กลับกลายเป็นว่าเจ้ากระดูกเล็กๆจอมดื้อด้านเนี้ย กลับถูกพบในหัวเข่าของคนรุ่นใหม่กว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดว่าฟาเบลล่ากลับมาทำไม แต่ความคิดเห็นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือ เราสูงขึ้นและหนักกว่าบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นเรื่องจริง เพราะอาหารของเรามีคุณค่าทางโภชนาการสูงขึ้น เราเริ่มมีอายุยืนยาวขึ้นและสูงขึ้น ตอนนี้เราน่าจะถึงจุดสูงสุดของวิวัฒนาการแล้ว และฟาเบลล่าอาจกลับมาในร่างกายเพื่อให้เกิดพื้นผิวเรียบๆ ให้เอ็นหลังหัวเข่าได้เลื่อนไปมา ลดการเสียดสี และลดโอกาสที่จะเกิดความเสียหายจากการสึกหรอ พูดถึงเรื่องการเพิ่มขนาด ขอกลับไปที่กระจกกันอีกสักรอบ ลองเบ่งกล้ามดูหน่อย ไบเซปดูดีเชียว แต่น่าเสียดายที่มันเทียบกับที่บรรพบุรุษสมัยโบราณเคยมีไม่ได้เลย ไม่ใช่ว่าการวิวัฒนาการจะดีไปทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะ มันเป็นเพียงการปรับให้เหมาะสมที่สุดเท่านั้น ซึ่งนั่นก็เกี่ยวข้องกับเรื่องกล้ามเนื้อต่างๆ พวกมันค่อยๆมีขนาดเล็กลงและอ่อนแอลง โดยเฉพาะในร่างกายส่วนบน
สรุปนะคะ การเจริญเติบโตของสัตว์เริ่มต้นจากการปฏิสนธิเกิดเป็นไซโกต จากนั้นเซลล์จะแบ่งตัวเป็นตัวอ่อนก็คือ เอมบริโอ และค่อยๆพัฒนาต่างๆ จนสมบูรณ์และเป็นตัวสัตว์ หลังจากนั้นสัตว์บางชนิด เช่นแมลงหรือกบ จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างชัดเจน เช่น จากไข่ก็จะเป็นตัวอ่อน ดักแด้ก็จะเป็นตัวเต็มวัย แต่สัตว์บางชนิด เช่น มนุษย์ หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม จะเจริญเติบโตโดยที่มีรูปร่างพื้นฐานไม่เปลี่ยน เพียงแต่ร่างกายใหญ่ขึ้นและอวัยวะทำงานสมบูรณ์มากขึ้น พูดจะพูดง่ายๆก็คือ การเจริญเติบโตของสัตว์คือ กระบวนการที่สิ่งมีชีวิตเล็กๆ ค่อยๆ พัฒนาร่างกายและระบบต่างๆ จนสามารถมีชีวิตรอดและสืบพันธุ์ได้นั่นเองค่ะ